ครับคือพี่ทัศน์อีกนี้กำลัง ต่อไฟให้หลวงปู่
ครับ
สวัสดีครับพี่ทัศน์
ครับ สวัสดีครับจูกะเจียลอแมวบองปูนครับ
เห็นว่าฝันดีแล้ว ฝันเห็นเลขใช่ไหม
ฝันเห็นเลขในต้นมะขามที่หลวงปู่ให้บอกนะให้กวาด
ต้นมะขาม โอ
หลวง้ปู่ถ้า
หลวงปู่ให้กวาดตรงไหนเห็นหลวงปู่ยืนตรงไหนวันนั้น
ให้กวาดอยู่หลวงปู่อยู่ข้างบนครับ ครับ เดินตามผมเดี๋ยวผม ครับคลีซอ
เขาอยู่บนกระท่อมแล้วก็บอกให้กวาด
ครับ คือ นี้หลวงปู่ บัง มันจะมีหน้าต่างข้างหน้า โอ้ข้างหลัง
อืม
ทางข้างหลัง
โบสเตรโอ้ยเจียให้ละอ
กวาดจะมีกวาดเลยใช่ไหมนี่
ครับ
พอดีเลยมา
กวาดแล้ว
กวาดเรียบร้อยตามความฝัน
โบอยสะอาดโบหนึ่งกรมเดิมปื้นอันนี้ก็คือใต้ต้นมะขาม
ให้กวาดใต้ต้นมะขามสะอาด
ครับแล้วผมก็กวาดกวาด นี้
กวาดเสร็จเห็นตัวเลข
ไอ้ที่เขาจังๆทาแป้งน่ะเลขเก้าชัดเจนตรงนี้แต่อันนี้เห็นเก้าไม่เห็นอันนี้ไม่ผมไม่ทราบ เก้ามาแบบนี้เลย
อืม
เก้าผมไม่ได้อันนั้นเด้อ
แต่เห็นเก้ามาชัดมาก
ครับชัดมาก
แต่นี่แต่นี่ก็เก้ายังอยู่ตัวนี้ยังมัน
เก้าก็ยังอยู่นะถ้าถ้ามีแป้งถ้ามีแป้งอีกก็
ก็ไม่รู้เก้าหรืออะไรหรอก
ก็ยังอยู่ก็เห็นเหมือนเก้า
เหมือนเก้า
แต่ทางนี้เขาก็ทาแป้งอันนี้เก้ากลับ เห็นเก้าชัดเจนผมเลยจับเก้าแล้วก็ตีเป็นหลวงปู่ว่าไปกวาดใต้ต้นมะขามมะขามก็คือสามปืนก็คือแปดก็เลยจับเก้าแปดสาม
เป็นเก้าชัดมากขึ้น ขึ้นแปด เก้าแปดสาม
ครับ ผมบอกกับใบไม้กวาดก็คือสามเหมือนกัน
เป็นเก้าใหญ่ตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ลื่นดีมากเลย
อันนี้ถ้าเรามองก็เหมือนเก้าเหมือนกัน เก้ากลับ โอ้เลขสามเจี๊ยบเลยเนี่ย
เก้า ปืนใบอ
ปืนก็แปด ปืนปืนจะตีเป็นแปดมะขามภาษาไทยก็จะตีเป็นสามถ้าภาษาเขมรก็ตีเป็นแปด
แต่ภาษาไทยก็
ถ้าภาษาเขมรก็ใบ เออ กวาดตาบ่ให้เจียโต แต่ผมก็กวาด แต่ผมมองเลขแถวๆนี้ถ้าใครเขียนไว้ก็จะดูอีกทีนึงแต่มันไม่เห็น เห็นแต่วันที่ แต่ถ้าตัวเลขที่เขาเขียนในว่าวข้างหน้าอันนั้นก็พอจะลุ้นหน่อย ดูไปก็เห็นแต่วันที่
ต้นมะขาม เป็นแต่วันที่ใช่ไหม
ครับ
ครับทุกท่าน ก็หลายคนหลายท่านก็หาเลขก็มาเอา สังเกตดูจากการมีพวงมาลัยแล้วก็จะมีการ เอาผ้ามาผูกก็แสดงว่าคนถูกเลขเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับอันนี้บางคนก็เอาไม่รู้เอาจุกุจุกุอะไรเป็น เลขแปดหรือเลขหกอะไรนี่แหละ แต่ถ้าการขูดนี้เอาอะไรมาขูดผมไม่อยากให้ขูดคือถ้ามัน สักๆอย่างนี้ก็ทาแป้งได้
ผมอยากให้ทำอะไรเขา
ครับไม่อยากให้ทำทำร้ายคือเวลาเราขูดก็เหมือนเราขูดมือของเราเองแหละเลือด อันนี้ก็มือดำหน่อยเด้อที่เอาปากกาเขียนให้หลวงปู่
ก็อยากจะ แอนตี้จากคนที่ชอบขูด
ครับ
ต้นไม้หาเลขแบบเอามีดไปซับ
ครับ สับ
แล้วมัน
อันนั้นไม่ได้ครับถ้ามาตรง
อย่าให้ทำนะ
มาตรงกระท่อมมาเอามีดเอาสับเอาอะไรมาขูดนี่ผมขออนุญาตจี้เลยนะแต่ผมขออนุญาตบอกเลยว่าอย่าทำ
ด่าเลยว่าเลย ถ้า เอฟ ซีดูคลิปถ้าเจอใครชอบทำอย่างนั้นก็คอมเมนต์ด่าเลยได้เลยเพราะว่าไม่ไม่ไม่ควร
ก็ ครับ ครับ ครับ
เพราะต้นไม้เป็นของเทวดา
แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามาตรงนี้ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากผมก็อย่าทำอะไรโดยพลการ ครับ บางทีผมนั่งอยู่กระท่อมก็จริงแต่ผมก็มองเห็นท่านหมดแหละ
มีกล้องอยู่
ครับ
ครับนี่คือความฝันเนาะ
ครับความฝันคือหลวงปู่ ก็ตะบกรมเดิมปืนก็มองเห็นเลขเก้าตัวหนึ่ง แล้วผมก็จับปัญหาที่หลวงปู่บอกว่าไปกวัดใต้ต้นมะขามมะขามก็คือสามเลขเก้าผมเห็นตัวเดียวเก้าตัวเดียวในต้นมะขามก็เลยจับสามแล้วก็ปืนก็แปดก็ตีเป็น เก้าแปดสาม แล้วก็สามสองแล้วผมก็ไปชี้ศูนย์ ข้างหน้าให้ชี้มาแปดศูนย์
ครับก็คือตัวเลขนี้เลย
ครับ อันนี้ตัวเลขนี้เลยครับ อันนี้เป็นคลิปที่สอง ที่ได้บอกตัวเลข
ตัวเลขก็คือฝัน
แล้วคลิปที่ทำกฐินเก้าวัดก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้อ๋อ
อันนี้เขียนใน ดินสอที่เราเน้นธรรมชาติ ที่หลวงปู่เคยใช้ ดินสอดำ
ชัดเจนมาก
กระซูง
ปากกาที่แบบไม่ไม่ไม่ต้องเปลือง
ครับไม่ต้องเปลืองคือหลวงปู่จะมี
ซื้อ
ผ่าน
ทุกอย่างที่หลวงปู่จะเขียนได้ก็จะมีฐานมีบางทีท่านก็จะเอา เจือ เจือมาทามาเขียนครับทุกอย่างหลวงปู่ทำได้หมด
ยา
ครับ
กฐินเก้าวัดนะคะ
กฐินเก้าวัดกฐินเก้าวัดคือเจ็ดศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่ง
เลขกฐินเก้าวัดครับ เลขเลขกฐินเก้าวัด
สามศูนย์
ครับ อันนี้จับปิงปองอันนี้ไฟเอ็มร้อย
เลข
แต่ทำไมเหมือนกันนี่เลยหลวงปู่ให้แบบนี้
เหมือนกันเลย
ไม่ถูกตามสามงวด ครับเก้าวัดเดี๋ยวมันก็ได้เอง
มันก็ได้เลย
ครับ
กฐินเก้าวัดนะครับ ไป
<laughs> อันนี้ก็เก้าวัดเหมือนกัน
เก้าวัดกันผมก็ทำ
เห็นเก้าในต้นมะขามเก้าตัวเดียว
เออทำไมมาตรงกันกับตั้งใจมาทำกฐินเก้าวัดเห็น
ครับ ครับเห็นเก้าตัวเดียวก่อนใช่ไหมพี่ก็ไม่ผมก็
เลขเก้าอยู่ใน นั่นแหละ ไม่ได้คุยกันนะ
ไม่ได้ว่าแสดงการฝัน แล้วพี่ก็ไม่ได้บอกผมก่อนว่ากฐินเก้าวัดแต่ทำไมผมเห็นเลขเก้าในต้นมะขามเก้าก็คือ
แสดงว่าหลวงปู่ให้ทำกฐินเก้าวัดแล้ว
อันนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพราะเราก็ไม่ได้คุยกันอยู่แล้วแหละก็ไม่รู้ว่าท่านมาวันนี้ ครับ
เห็นเลขเก้า
ก็วันนี้ก็อยู่คนเดียวก็เงียบ มีเพื่อนกับเขมร <laughs> อันนี้ก็ไม่เอาบองประโอนขแมกรอบยืงก็บานมัวสมเปีย โลเอาอีกตูมละสังขารก็
ปอด
อรกุลแต่บานมัวจูบมัวจุ่ม มัวสมเปียจุยเธอบอลเธอเตียนก็อรกุลเจริญเจริญเออบานเมอบาน กวนนัง กี่ทอดรูป YouTube นี่ก็ อ้อยจะก็คอมเมนต์กี่พองถูกใจกี่พองอ้อยเผยแผ่กี่พองในช่องขุมทรัพย์พญานาคขุมทรัพย์พญานาคเบิกแม่ยืงก็ มังกรพญาเนียกเอ่อ ข้างในก็ Indie Channel เอ่อชมอตามกีน่ะสนม กีน่ะสะอาดกีกระดาษชมอสะอาดเจ้ให้ <laughs> ก็อรกุลเด้อไม่เอาบางปูนคังขแมยืมบางปูนกุลเจ้าสรกเสรแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคและก็ติดตามคุณทัศน์คนขี้เรขี้เรคนนี้ แล้วก็อย่าลืมเด้อบางทีงวดนี้ผิดงวดหน้าก็จะถูก เราอย่าเพิ่งเบื่อกัน ไปจนวันมรณะนั่นแหละทุกคน
แต่อย่าลืมเลขกฐินเด้อ
ครับ ครับแล้วก็อย่าลืมเลขกฐินเอาเดี๋ยวโชว์อีกทีหนึ่งอันนี้เลขคุณทัศน์ฝัน
ทุกวันร่วมกัน เป็นทัดฝัน
เลขเก้าในต้นมะขาม หลวงปู่ให้กวาด
เลขกฐินเก้าวัดนี้น่า
อัน อันนี้กฐินเก้าวัดอันนี้น่าลุ้น
ว่าเหมือนกันจับ
ครับน่าลุ้นมากเลยทหารไม่ได้สมัครจับฉลากเอาอย่างเดียว
ครับ
ครับแล้วก็ถูกกันด้วยเป๊ะ
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ผมไม่เคยคิดว่าผมจับได้ตรงขนาดนี้
ตรงหานี่นะ
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเก้าวัดก็มาก่อนแล้ว
ฝัน
พี่ปาฏิหาริย์ไหมเก้าวัดมาก่อนแล้ว
นั่นแหละ
เหมือนผมฝันว่าพี่ได้รับหลวงปู่ว่าตทอดชโนดกี่บานรับระบอเจียบานรับรางวัลก็พี่ก็ได้รับจริงๆแล้วพี่ได้บอกผมไหมพี่ไม่ได้บอกแล้วพอผมฝันปุ๊บพี่เลยบอกผมทีหลัง แล้วก่อนก่อนนู้นที่ผมฝันเห็นเด็กสี่คนหนุ่มสาวมาสี่คนมาหน้ากองไฟก็มาจริงๆอันนี้ก้าวมาก่อนน่าจะสำเร็จ ของเก้าวัดของของไม่โทของ
ของ
ครับ
ทอง
ของเก้าวัด
ของเก้าวัด ของเก้าอันของเก้าชิ้น ของเก้าบุญบารมีโชคลาภคือสูงฟ้าสูงส่งคือหลักเก้า เก้าวัด
ถ้าคนที่ถวายของนี่มันรู้สึกว่าจะ
พอแล้วเนาะอย่าโชว์
เด่นเด่น
ครับ
เด่นมากมากเลยนะพี่ทัศน์
ใช่ครับพอมีชื่อแล้วก็มี
เพราะว่า บุญอะไรก็ตามหนึ่งเปิดงานก็ต้องตีฆ้องสามครั้งเสร็จงานก็ต้องตีฆ้องพระสวดเสร็จก็ตีฆ้องนะ
ตีค้อง ตีค้อง ครับ ตีค้อง
ฆ้องนี่เป็นดนตรีของเทวดาที่ท่านชอบ
ครับ ค้องนี่เป็นไอเสียงที่ เทวดาท่านเคยเวลาเราได้ยินค้องก็คือบุญบารมีสูงส่งเวลาตีค้องปุ๊บเออพระตีค้องแล้วลูกเราต้องเตรียมอาหารเอาไว้นั่นแหละคือการทำบุญ
ครับแล้วเราจะ
บุญบารมีสูงส่งคือการถวายของถวายระฆัง ครับบุญบารมีสูงส่งคือเราทำความดีอย่างน้อยๆ ก็ได้ ของและมีชื่อเราอยู่ในของเวลาคนนี้มาตีก็สูงส่งวันนี้คนนี้ไม่มีใครมาขอพรตีคองบอกว่าขอให้ตัวฉันอย่างนี้มีแต่ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเราก็ได้บุญด้วยที่เขามาตีของเรา ครับ
เราได้ถวายไปเพราะว่า จะสั่งแกะสลักชื่อ
ครับแกะสลักชื่อเจ้าภาพที่
ก็ส่วน เจ้าภาพที่
ที่ที่ถวายของจะถ้าถ้าเป็นเจ้าภาพ คนเดียวนะ
คนเดียวครับไม่มีไม่มีร่วมเลยคนเดียวแต่
ครับ ครับแต่ถ้ารวมรวมก็คืออันนั้นเป็น ปกติธรรมดาแต่ถ้าของหนึ่งอันก็คืออย่างสมมติว่าผมถวายหนึ่งผมก็เอาชุดหนึ่ง
รวมเลย เป็นพร้อมครอบครัว
เอ่อพร้อมครอบครัวก็จะมีชื่ออยู่ในของ อันนี้ความหมาย
คือเราจะไม่ได้เขียน
<laughs>
เอาแบบเน้นๆไปเลยนะครับชื่อคนเดียวเราจะได้อธิษฐานให้
ครับ ครับ
มาถวายหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
ถวายเป็นครอบครัว
อันนี้ก็ขอให้สำเร็จนะขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็บอกหลวงปู่ลูกเอาเออเอาประสบผลสำเร็จเดินเล็กเด็กโกนจับ เอาไหน
ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกัน
โชย อันนี้กฐินเก้าวัดกฐินเก้าวัดก็ก็ออยเราเอาจุยเอาประสบความสำเร็จออยขุมทรัพย์พญานาคกีตั้งจัด กี่คือเธอโมปีชนำปีมุนก็ประสบผลสำเร็จ เธอโมชนำนี้ก็ออยสำเร็จตีเด้อเราเอาคนเจ้าวันปรับและคนเจ้าปัจจุบันออยทูบออยตีนเรื่องไงเรื่องไงออยเล็กนี่เจง
เก่ง
ออยชโนดนี่เจงกบัด ยังเจก็เราเอาเบิกออยคืนยังเจออยคณะกรรมการกี่เรานังกองสลากออยเบิก
เจ๊เหมาะ
เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขตีผมปิลเลขอะไรเลขศูนย์เขาเรียกอะไร เลขที่มุยอันนี้คือเจ็ดศูนย์หนึ่งก็เลขที่ใบ เลขที่ศูนย์เลขที่มุยก็ได้เคลียร์ กาดเหมือนกันเจ็ดศูนย์หนึ่งกับสามศูนย์หนึ่งเหมือนกัน
จะไปหกตัว
เป็นปาฏิหาริย์จริงๆที่เราจับ
ให้จะไปหกตัวเลยบน
เอาหกตัวเลยก็ได้พี่
โอ้ดูตรงนี้หกตัวตรงนี้
ครับ ครับมันมาได้เพราะเขาจับฉลากครับอันนี้ก็สุดท้ายนี้
มาได้ แน่น
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณช่องขุมทรัพย์พญานาคและ เอ็น ที Channel ที่มาถ่ายทำกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและ เอฟ ซี ขอให้หน้าที่การงาน ครอบครัวขอให้มีความสุข อย่าติดขัดเรื่องใดๆประสบผลสำเร็จหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองดูแล เอฟ ซี ที่ดูชมช่องขุมทรัพย์พญานาคและ เอ็น ดี Channel และคุณทัศน์กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุน สาธุอายุเวียงเฮียงเจริญเจียรอสุขสบาย
สาธุสาธุ
ดู ความบานและแกนนี้